มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ด่วนพายุดีเปรสชั่นพุ่งเข้าไทย พื้นที่ไหนโดนก่อนเช็คเลย วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่าง และเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก เข้าปกคลุมประเทศกัมพูชาแล้วครับ โดยจะส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง รวมไปถึงภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคเหนือตอนล่าง ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ